ประหารชีวิตนายราเม มาชาย หรือสมศักดิ์ ดอกจิกน้อย คดีข่มขืนแล้วฆ่า ยิงแม่ลูกอ่อนตาย พร้อมทั้งลูกน้อยอายุ2 ขวบ ที่จังหวัดกระบี่ พระอัลเลาะห์เจ้า หรือศาสดาองค์ใดก็มิได้สั่งสอน ให้คนสนองตอบต่อการกระทำของใครก็ตาม ที่ได้กระทำต่อตน อย่างเป็นการแก้แค้นด้วยชีวิตต่อชีวิต แต่สำหรับนายราเม เขาพยายามทำการแก้แค้นชายคนหนึ่ง ที่หาว่าเขาขโมยขวานตัดไม้ไป แม้ว่าเขาจะเป็นนักมวย เขาก็หาได้แก้แค้นแบบลูกผู้ชายต่อลูกผู้ชายไม่ เขากลับไปรังแกข่มขืนภรรยาของชายที่ตนแก้แค้น และประหารเสียด้วยมีดด้ามยาว ยิ่งกว่านั้นยังไม่หนำใจ เขายังได้ประหารบุตรน้อยอายุ2 ขวบของนางอีกด้วย นับว่าเขาช่างเป็นคนที่มากไปด้วยโทสะจริต อย่างที่ไม่มีใครในโลกจะห้ามปรามเขาได้ เขาผู้นั้นคือนายราเม มาชาย หรือสมศักดิ์ดอกจิกน้อย อายุ 22 ปี มีภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ 7 หมู่ที่ 6 ตำบลคลองท่อมใต้ อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ เขาเป็นคนไทยมุสลิม นับถือศาสนาอิสลาม รูปร่างหนาบึกบึนสมเป็นนักมวย เขาเป็นบุตรคนที่2 ในจำนวน 8 คน ของนายกาเม่ นางลีมะ มาชาย เรียนจบชั้นประถมปีที่ 4 จากโรงเรียนในหมู่บ้าน แล้วออกไปมีอาชีพรับจ้างตัดไม้ เคยทำงานกับนายจรูน หรือแอ หลานโป๊สามีหญิงที่ตนข่มขืนแล้วฆ่า ชื่อสำเนียง หลานโป๊เมื่อเขาไปมีอาชีพนักมวย เขาย่อมจะต้องมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก และเกรงกลัวอยู่บ้างสำหรับคนวัยเดียวกัน เมื่อเขาไปมีคู่อริซึ่งเป็นนายจ้าง เนื่องจากนายจำรูนเข้าใจว่านายราเมเป็นผู้ขโมยขวานตัดไม้ไป และเกิดเป็นปากเป็นเสียงกันขึ้น และนายราเมคิดถึงแต่เรื่องนี้ และหาโอกาสแก้แค้นนายจำรูนเสมอมา จนได้โอกาส ก็กระทำการข่มขืนภรรยาของนายจำรูน และฆ่าตายด้วยพระอย่างทารุณโหดร้าย พร้อมกับบุตรน้อยอายุ2 ขวบอีก เหตุเกิดในกลางคืน วันที่ 16 มิถุนายน 2515 ในขณะที่นางสำเนียงอยู่บ้านแต่ลำพัง กับลูกอีก2 คน นายจำรูนได้ไปทำธุระที่อื่น คนอื่นๆก็ไปเที่ยวงานในเมืองกันหมด เขาถูกจับตัวได้ในบ้านเพื่อนของเขา หมู่ที่ 8 ตำบลเดียวกัน ในชั้นแรก เขาให้การปฏิเสธ แต่ด้วยหลักฐานมีกางเกงในที่ลืมทิ้งไว้ ขณะหลังจากข่มขืน และประหารผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองแม่ลูกแล้ว เมื่อได้พิจารณาพฤติกรรมของนายราเมแล้ว แม้ว่าจะเห็นว่านายราเมไม่เคยมีประวัติเลวร้ายแต่อย่างใดมาก่อน แต่พฤติกรรมที่นายราเมกระทำลงไปในครั้งนี้ นับว่าทารุณโหดร้ายอย่างมาก จึงได้มีคำสั่งให้ประหารชีวิตนายราเมดังต่อไปนี้ ด้วยปรากฏหลักฐานเป็นที่แน่ชัดว่า เมื่อวันที่ 16-17 มิถุนายน 2515 เวลากลางคืนต่อเนื่องกัน อันเป็นเวลาที่อยู่ในระหว่างการประกาศใช้กฎอัยการศึก นายราเม มาชาย หรือสมศักดิ์ ดอกจิกน้อย ผู้ต้องหาได้ข่มขืนกระทำชำเรา นางสำเนียงหลานโป๊กับเด็กหญิงสุภา อายุ1 ปีเศษ บุตรนางสำเนียง ถึงแก่ความตายทั้งสองคน ด้วยความโหดร้ายทารุณ เหตุเกิดที่ตำบลคลองท่อมใต้ อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ข้อเท็จจริงตามการสอบสวน ประกอบกับคำรับสารภาพของผู้ต้องหาได้ความว่า ผู้ต้องหาและผู้ตาย รวมทั้งเครือญาติของครอบครัวทั้งสอง มีบ้านพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน และรู้จักกัน สาเหตุที่ฆ่า ผู้ต้องหาอ้างว่า เพื่อทำการแก้แค้น โดยมีสาเหตุโกรธเคืองกับนายจำรูน สามีและบิดาของผู้ตาย เพราะสามีและบิดาของผู้ตายเคยท้าทาย และจะทำร้ายผู้ต้องหา เมื่อผู้ต้องหาทำร้ายสามีไม่ได้ จึงทำร้ายภรรยาและบุตรแทน ในวันเกิดเหตุ นางสำเนียง พร้อมด้วยเด็กหญิงสุภา กับบุตรหญิงยังไม่มีชื่อ อายุ 40 วันเศษ รวม3 คน ได้ไปเฝ้าบ้านให้นายต้าเย่ นางชิง บิดาเลี้ยงและมารดา เนื่องจากนายต้าเย่กับพวก ไปเที่ยวในงานสวนสนุกที่มีผู้จัดขึ้น ที่ตลาดอำเภอคลองท่อม ขณะที่นางสำเนียงกับบุตร อยู่เฝ้าบ้านดังกล่าวนั้น ผู้ต้องหาฉวยโอกาสที่กำลังปลอดคน ใช้อุบายทำทีไปเรียกร้องนางสำเนียง ให้เปิดประตูบ้านให้ บอกว่าจะขอซื้อบุหรี่ เพราะบ้านที่เกิดเหตุเป็นร้านจำหน่ายของเบตเตอร์เลดก่อนเกิดเหตุตอนหัวค่ำ ผู้ต้องหาได้มาที่บ้านที่เกิดเหตุครั้งหนึ่งแล้ว จึงทราบดีว่านางสำเนียงอยู่บ้านกับลูกเล็กๆเพียงลำพัง เมื่อผู้ต้องหามาร้องเรียก และนางสำเนียงเปิดประตูให้ ผู้ต้องหาก็เข้าไปในบ้าน ในขณะที่นางสำเนียงเดินไปหยิบบุหรี่ในตู้ และกำลังเผลอตัว ผู้ต้องหาใช้หมัดชกต่อยที่คาง และบริเวณท้องนางสำเนียงจนสลบ และปิดประตูบ้าน ทำการชำเรานางสำเนียง จนสำเร็จความใคร่หนึ่งครั้ง เมื่อข่มขืนกระทำชำเรานางสำเนียงเสร็จแล้ว ได้ยินเสียงเด็กร้องในห้องนอนใกล้ๆกันนั้น ผู้ต้องหาได้คว้ามีดพระที่วางพิงอยู่ข้างฝา ติดประตูทางเข้า แล้วเข้าไปในห้องที่เด็กนอน ผู้ต้องหาได้ใช้มีดพระ ฟันไปตามเสียงที่เด็กร้องหลายที จนเสียงเงียบหายไป ปรากฏว่าเด็กหญิงสุภาถึงแก่ความตาย ขณะนั้น นางสำเนียงรู้สึกตัวลุกขึ้นยืน ผู้ต้องหาจึงใช้มีดพระเล่มนั้น ฟันศีรษะนางสำเนียงหลายที จนนางสำเนียงถึงแก่ความตายอีกคนหนึ่ง ต่อจากนั้นผู้ต้องหาได้ใช้ผ้าผูกคอนางสำเนียง ลากศพไปนอนเอาศีรษะชนขอบประตูครัวด้านหลัง เพื่อต้องการให้คนที่เข้ามาบ้านในทางนั้นต้องสะดุด หรือเหยียบศพนางสำเนียง อันเป็นการประจาน ซึ่งในทางศาสนาอิสลามถือว่ารุนแรงมาก แล้วก็หลบหนีไป ขณะที่เกิดเหตุ นายย่าโกบสิทธิมนบุตรของนายต้าเยอยู่ที่บ้าน ห่างกับบ้านของนายต้าเยประมาณ2 เส้นได้ยินเสียงผู้หญิงร้องจึงได้เดินมาดู เมื่อถึงบ้านของนายต้าเยบิดาได้ร้องเรียกชื่อนางสำเนียง2-3 คำแต่นางสำเนียงไม่ขานรับทันใดนั้นเห็นมีคนเดินอยู่ที่หลังบ้าน กำลังจะออกจากรั้วบ้านไปห่างจากที่นายย่าโกบยืนอยู่ประมาณ 4-5 วา จำได้ว่าเป็นผู้ต้องหาซึ่งเคยรู้จักกันมาตั้งแต่เล็กๆและอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเมื่อผู้ต้องหาพ้นไปแล้วนายย่าโกบยังเรียกชื่อนางสำเนียงอีก 2-3 คำแต่ไม่มีเสียงขานรับเช่นเดิมนายย่าโกบจึงกลับบ้าน นอกจากนี้ยังมีนายยูสาขนานใต้ ซึ่งเสร็จจากการทำประมงที่ทะเลขณะกำลังเดินทางกลับจากทะเลเพื่อกลับบ้านเห็นผู้ต้องหากำลังเดินออกจากรั้วบ้านของนายต้าเย และเดินสวนทางกันห่างประมาณ1 วานายยูสา ได้ถามผู้ต้องหาว่าไปไหนมาผู้ต้องหาตอบว่ามาซื้อบุหรี่ที่บ้านนายต้าเยขณะที่นายยูสา พบกับผู้ต้องหาเป็นเวลาประมาณ 22 นาฬิกาเศษครั้นเวลาประมาณ 2 นาฬิกาเศษ ของวันเกิดเหตุนายต้าเยกับนางชิงกลับจากเที่ยวงานสวนสนุกมาถึงบ้านจึงทราบเหตุนายต้าเยได้ไปแจ้งเหตุให้นายดำริขนานใต้ผู้ใหญ่บ้านทราบพนักงานมาตรวจสถานที่เกิดเหตุ และชันสูตรพลิกศพปรากฏว่านางสำเนียงนอนตายในลักษณะเปลือยกาย ในท่านอนหงายบริเวณใบหน้ามีบาดแผลที่คิ้วขวาที่ศีรษะด้านหลังและที่หน้าผากเป็นบาดแผลลึกถึงกะโหลกศีรษะทุกแห่งและพบเชื้ออสุจิผู้ชายในช่องคลอด ซึ่งมีโลหิตไหลซึมลักษณะแสดงว่าผู้ตายถูกข่มขืนกระทำชำเราเสร็จแล้ว ใช้ของแข็งมีคม และไม่มีคมทำร้ายผู้ตายหลายแห่ง จนกะโหลกศีรษะแตกกระดูกต้นคอหักเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายส่วนเด็กหญิงสุภานอนตายอยู่ในห้องใกล้กับประตูด้านหลังทางเข้าห้องครัว มีบาดแผลที่บริเวณชายคางบริเวณเหนือคิ้ว และที่ใต้จมูกเป็นเหตุให้หลอดลมและเส้นโลหิตใหญ่ขาดโดยถูกของแข็งมีคมลักษณะแสดงว่าถูกมีดฟัน ทำร้ายจนถึงแก่ความตาย เนื่องจากทนพิษบาดแผลไม่ไหวนอกจากนี้เจ้าพนักงานได้พบกางเกงในผู้ชายขนาดใหญ่สีเขียวอ่อนมีรอยขาดหนึ่งแห่งวางอยู่บนตู้ใส่น้ำแข็งใกล้กับศพนางสำเนียงและพบมีดพลาด้ามไม้ยาวประมาณ 0.85 เมตร เป็นตัวมีด 0.31 เมตรเป็นด้ามไม้ยาว 0.45 เมตร เฉพาะตัวมีดมีคราบโลหิตติดเป็นจำนวนมาก วางอยู่บนพื้นห้องนอนเหนือศีรษะเด็กหญิงสุภาผู้ตาย เจ้าพนักงานได้ยึดกางเกงใน และมีดพร้าไว้เป็นของกลาง คดีเรื่องนี้มีนายย่าโกบ สิทธิมนและนายยูสาขนานใต้เป็นผู้ใกล้ชิดเหตุการณ์โดยบุคคลทั้งสองได้บอกกับเจ้าพนักงานที่ไปตรวจสถานที่เกิดเหตุ และชันสูตรพลิกศพว่าได้พบผู้ต้องหาเดินออกจากบ้านที่เกิดเหตุและเมื่อเจ้าพนักงานตำรวจพบกางเกงในตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งตัว บุคคลทั้งสองก็บอกว่าน่าจะเป็นของผู้ต้องหา เจ้าพนักงานตำรวจจึงไปบ้านของผู้ต้องหา สอบถามนางลีฟากับเด็กชายซาอีด มารดาและน้องชายของผู้ต้องหา ต่างก็ยืนยันว่ากางเกงชั้นในที่พบนั้น เป็นของผู้ต้องหาเจ้าพนักงานจึงตามจับผู้ต้องหาไว้ได้ในวันที่ 17 มิถุนายน 2515 ที่หมู่บ้านแหลมกรวด ตำบลคลองขนาน อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ ในการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ และนำชี้ที่เกิดเหตุด้วยความสมัครใจ คณะปฏิวัติได้พิจารณาการกระทำของผู้ต้องหาในคดีนี้แล้วเห็นว่า ผู้ตายทั้งสองเป็นผู้หญิงและเด็ก ถ้าผู้ต้องหามีเจตนาเพียงข่มขืนกระทำชำเราแต่เพียงอย่างเดียว ไม่น่าจะต้องฆ่าเด็กซึ่งยังไร้เดียงสาและไม่มีทางต่อสู้ได้ ทั้งนี้การข่มขืนกระทำชำเราก็ได้สำเร็จลงตามความปรารถนาแล้วแต่ด้วยความอาฆาตมาตร้าย ที่ผู้ต้องหามีต่อนายจำรูนสามีและบิดาของผู้ตาย เมื่อได้ยินเสียงเด็กหญิงสุภาร้องอยู่ในห้องใกล้กันนั้นก็คว้ามีดพระซึ่งวางพิงอยู่ที่ข้างฝาไปฟันเด็กหญิงจนขาดใจตายและเมื่อฆ่าเด็กหญิงสุภาแล้วออกมาเห็นนางสำเนียงฟื้นจากการสลบยืนขึ้นก็ฟันเสียด้วยมีดเล่มเดียวกัน จนขาดใจตายไปอีกคนหนึ่งการกระทำของผู้ต้องหาเป็นการแสดงให้เห็นว่า เป็นผู้มีจิตใจอำมหิตสามารถฆ่าผู้หญิงและเด็ก ซึ่งเป็นแม่และลูกกัน ในคราวเดียวกันถึงสองคนด้วยความโหดร้ายและทารุณ ปราศจากทั้งมนุษยธรรมและศีลธรรมเป็นบุคคล ที่เป็นภัยต่อสังคมอย่างร้ายแรงกรณีของเรื่องนี้ มีพยานหลักฐานมั่นคงให้เชื่อได้โดยปราศจากข้อสงสัย ว่าผู้ต้องหาได้กระทำความผิดดังกล่าวข้างต้นแม้ผู้ต้องหาจะให้การรับสารภาพ และนำชี้สถานที่เกิดเหตุ ก็เป็นการจำนนต่อพยานหลักฐาน สมควรลงโทษสถานหนัก เพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ผู้อื่น และเพื่อความสงบสุขของประชาชน หัวหน้าคณะปฏิวัติจึงมีคำสั่งให้ลงโทษประหารชีวิตนายราเมมาชายหรือสมศักดิ์ดอกจิกน้อยณท้องที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ของกลางที่เป็นของเจ้าทรัพย์ให้คืนแก่เจ้าทรัพย์ไป ให้กระทรวงมหาดไทยปฏิบัติตามคำสั่งนี้ แล้วรายงานให้ทราบโดยด่วนสั่งณวันที่ 21 สิงหาคม 2515 จอมพลถนอมกิติขจร หัวหน้าคณะปฏิวัติ วันเวลาและสถานที่ประหาร เมื่อถูกจับได้แล้ว เขาถูกนำตัวมาสอบสวน และในที่สุดก็ยอมรับว่า เขากระทำไปเพราะความโกรธแค้นสามีของนาง และถูกนำตัวไปฝากขัง ยังเรือนจำประจำจังหวัด เวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 23 สิงหาคม 2515 เขาถูกนำตัวออกจากเรือนจำ ไม่มีแววสะทกสะท้าน เขาทักทายกับผู้สื่อข่าว และขอให้อัดรูปสัก 4-5 รูป ตอนที่เขาถูกประหาร เพื่อฝากแม่ของเขาด้วย เขาขออนุญาตเจ้าหน้าที่เพื่อขอไปร่วมหลับนอนกับหญิงในโรงแรมสักครั้ง แต่ไม่ได้รับอนุญาต เขากล่าวกับสัปเหร่อว่า เราฆ่าเขาได้ เขาก็ฆ่าเราได้ เป็นไปตามดวง เมื่อพัสดีอ่านคำสั่งให้ฟังจนจบแล้ว เขาก็เซ็นรับทราบ และถูกนำตัวไปพิมพ์ลายมือ ไม่ได้ทำพินัยกรรมใดๆ เขารับประทานอาหารมื้อสุดท้ายพอประมาณ เขาไม่ได้สละดวงตา เพราะขัดต่อคำสอนของศาสนา ที่สอนว่าเมื่อจะต้องตาย ก็ไม่ให้สูญเสียสิ่งหนึ่งสิ่งใดในร่างกาย มิฉะนั้นจะเป็นบาปต่อไป เขาเขียนจดหมายลาแม่ว่า ตนได้กระทำผิดไปแล้ว ขอลาไปก่อน ไม่มีพระสงฆ์เทศน์ แต่มีฮัจยีโดด บวชแขกผู้เผยแพร่ศาสนาอิสลาม ประจำจังหวัดกระบี่ กล่าวอบรมสั่งสอนตามประเพณี และตามคำสอนของศาสนาอิสลาม ครั้นแล้ว เขาก็ถูกนำตัวจากเรือนจำไปยังสนามบินมณฑลทหารบกที่ 5 หมู่ที่ 3 ตำบลคลองท่อมใต้ อำเภอคลองท่อม เมื่อถึงหลักประหาร เขาสงบสติอารมณ์ได้ดีอยู่มาก เขาขอดื่มน้ำ สูบบุหรี่ และอัดควันอย่างแรงจนหมดมวล เขาขอหวีหวีผมเพื่อเตรียมตัวพบพระอัลเลาะห์ต่อไป ขณะนั้นเขาอยู่ในชุดสรงตาหมากรุก สีน้ำตาลสลับขาว เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีแสด ผูกล่ามด้วยโซ่หนา8 หุน เมื่อถูกตรึงกับหลักประหารแล้ว กระสุนจากเพชฌฆาต5 นาย ก็รัวกระสุนปืนคาร์บิน รวม 25 นัด เสียงแผดก้อง ปลิดชีพนายราเมออกจากร่างทันที เมื่อเวลา 9:04 น.บิดาของนายราเมบอกว่า เขาไม่เสียใจอะไรมากนัก หรือแม้จะเสียใจ แต่มันก็เป็นเรื่องของการปกครองบ้านเมือง ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ